สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่าบ้านสยองวิญญาณเฮี้ยนมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้หยิบยกมาจากหนังสือเฮี้ยนหน้าหนึ่งที่เขียนโดยปางบัน และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ เมื่อพูดถึงเรื่องผีคำคำนี้อาจสร้างความหวาดกลัวสยองขวัญให้ใครหลายๆคนจนขนหัวลุก บางคนอาจนึกไปถึงสถานที่ที่ผีอยู่หรือสถานที่ที่อาจทำให้เจอผีมากกว่าสถานที่อื่นๆโดยเฉพาะบ้านผีสิงซึ่งส่วนใหญ่เป็นบ้านหรืออาคารหลังเก่าๆที่เคยมีคนตาย สถานที่ที่ถูกทิ้งร้างไม่มีคนอยู่หรือสถานที่ที่ผ่านการเล่าขานต่อๆกันมาว่ามีสิ่งเหนือธรรมชาติอันน่าสะพรึงกลัวแฝงตัวอยู่ภายในสถานที่ร้างแห่งนั้น สถานที่ต่างๆเหล่านี้อาจสร้างความเห็นความรู้สึกของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป บางคนอาจรู้สึกกลัวจนหวาดผวาแต่บางคนอาจรู้สึกเพียงแค่ให้ความสนใจอยากรู้อยากเห็น เมื่อไรก็ตามที่มีการเล่าเรื่องผีหรือบ้านผีสิงเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นที่สนใจของคนหลายๆคนจนต้องจับกลุ่มพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กัน บางสถานที่ก็เกิดการร่ำลือถึงความเฮี้ยนและน่ากลัวจนถึงขั้นต้องบุกไปพิสูจน์กันเลยทีเดียว ข่าวลือหรือข้อมูลที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านผีหรือสถานที่ร้างต่างๆนั้นมีที่มาทั้งจากการบอกเล่ากันแบบปากต่อปากหรือการเผยแพร่สถานที่ลึกลับผ่านสื่อต่างๆเช่นหนังสือพิมพ์รายการโทรทัศน์วิทยุและอินเทอร์เน็ต สำหรับสถานที่ที่ร่ำลือกันว่าเป็นบ้านผีสิงนั้นมีการเผยแพร่กระจัดกระจายอยู่ตามแหล่งต่างๆเกือบทั่วประเทศ แม้แต่ในกรุงเทพมหานครเมืองแห่งแสงสีและความคึกคักยามค่ำคืนก็ยังมีเรื่องบ้านผีและสถานที่ลึกลับให้ได้ยินอยู่หลายแห่งรวมถึงเรื่องราวความเฮี้ยนของบ้านผู้ด้อยโอกาสที่จังหวัดอ่างทองซึ่งจะนำมากล่าวถึงดังต่อไปนี้ จากเหตุการณ์ชวนขวัญผวาที่เคยตกเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายฉบับเกี่ยวกับกรณีบ้านผีสิงที่อ่างทองเฮี้ยนจัดถึงขนาดหลอกคนเข้าอยู่สองรายจนต้องเพ่นหนีออกมาแทบไม่ทันทั้งที่เป็นบ้านไม้เพิ่งสร้างเสร็จโดยอบต.เพื่อเป็นบ้านพักของผู้ด้อยโอกาส เหยื่อสองรายยืนยันว่าบ้านผีสิงหลังดังกล่าวนั้นแรงจริง รายแรกทนอยู่สองคืนก็ขอลายอมหนีไปปลูกกระต๊อบอยู่แทน รายที่สองประกาศลั่นเคยเจอผีมากับตาแล้วไม่รู้สึกกลัวแต่อยู่คืนเดียวก็เพ่นตามอีกคน ทั้งยังมีคนเคยเห็นผีเจ้าที่ในบ้านนั้นหลายคนเป็นผีสาวสวยห่มสบายเฉียงเหตุการณ์ขนหัวลุกดังกล่าวสร้างความหวาดผวาแก่ชาวบ้านเป็นอย่างยิ่งจนไม่มีใครกล้าลองดีท้าทาย บ้านพักผู้ด้อยโอกาสที่กลายเป็นข่าวหลังนี้ตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของวัดยางมณีหมู่เจ็ดตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เป็นบ้านตามโครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไทยองค์ราชัน ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวขนาดกว้าง แปด เมตรยาว แปด เมตรมีไฟฟ้าน้ำประปาแต่ไม่มีรั้ว ปลูกอยู่ริมถนนคอนกรีตท้ายวัดติดกับโรงเรียนวัดยางมณี เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จได้ส่งมอบบ้านให้นางสนอพองโอภาสอายุ เจ็ดสิบแปด ปีพร้อมหลานอีกสองคนเข้าพักอาศัย แต่ปรากฏว่าอยู่ได้เพียงสองคืนก็ต้องขนของออกไปอยู่ที่อื่นโดยเล่าให้ฟังว่าถูกผีผู้หญิงรังควานหลอกหลอนจนนอนไม่ได้ทำให้สุขภาพจิตเสีย เมื่อข่าวดังกล่าวสะพัดออกไป ได้มีนายขวัญพงษ์วงดิตอายุ หกสิบเอ็ด ปีชาวบ้านที่ไม่กลัวผีอาสาเข้าไปนอนเพื่อท้าพิสูจน์ ปรากฏว่าเพียงคืนเดียวก็ถูกเล่นงานจนย่ำแย่ทั้งถูกดึงขามีของหนักทับหน้าอกบีบคอหายใจไม่ออกจนต้องเพ่นกระเจิง นายขวัญพงษ์บอกว่าผีผู้หญิงดังกล่าวรู้สึกโกรธที่ไปรุกที่ของเขาและยังเดินข้ามหัวเขาทุกวันเนื่องจากเขาอยู่ตรงประตูทางเข้าพอดี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านรู้สึกหวาดผวาไม่กล้าผ่านบ้านหลังดังกล่าวในยามค่ำคืน นอกจากนี้นายสมพรอมิธิดาผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลองครักษ์กล่าวว่า ลูกบ้านและครูในโรงเรียนเห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นบ่อยในบ้านหลังดังกล่าวเช่นมีแสงคล้ายเศษแก้วลอยขึ้นจากหลังคาบ้านมีเสียงคล้ายคนเดินอยู่ในบ้านจนขนลุกไปตามๆกันเนื่องจากบริเวณดังกล่าวสมัยก่อนเป็นป่าช้าและมีเชิงตะกอนเผาศพส่วนผีหญิงสาวชาวบ้านเล่าว่า มีรูปร่างหน้าตาสวยงามเสื้อผ้าอาภรณ์ก็สวยงามนุ่งโจงกระเบนสวมผ้าสบายเฉียงคงต้องทำพิธีกรรมขอขมาหรือตั้งศาลให้อาจแก้ปัญหาได้ จากการสอบถามเรื่องราวจากนายขวัญพงษ์ชาวบ้านที่กล้าลองของจนเพ่นออกมาแทบไม่ทันเปิดเผยว่า ตนเป็นคนไม่กลัวภูตผีปีศาจ ที่พูดเช่นนี้ไม่ใช่ว่ามีวิชาอาคมแต่อย่างใด และรู้ว่าภูตผีและวิญญาณมีอยู่ในโลกนี้จริงเนื่องจากเคยเห็นผีมากับตา โดยก่อนหน้านี้นายขวัญพงษ์พักอาศัยอยู่ที่จังหวัดชัยนาทถูกเพื่อนสบประมาทว่าถ้าไม่กลัวผีจริงต้องพิสูจน์โดยการไปนอนในป่าช้าที่เล่าลือกันว่าผีดุโดยไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆเมื่อถูกท้าทายนายขวัญพงษ์ก็เข้าไปนอนในป่าช้าแห่งหนึ่งจนกระทั่งเวลาดึกสงัดก็ตกใจตื่นลุกขึ้นนั่งมองไปเห็นผีสีตนอยู่ข้างๆแต่ตนไม่สนใจผีเหล่านั้นจึงล้มตัวนอนร่วมกับตนอย่างสันติไม่หลอกหลอนแต่อย่างใด นอกจากนี้ป่าช้าและสุสานต่างๆไปนอนมาแล้วหลายแห่ง นายขวัญพงษ์กล่าวว่าเมื่อกลับมาอยู่ที่ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านพักครูติดกับบ้านผีสิงหลังดังกล่าวขณะนั้นนางสนอพักอาศัยอยู่ได้เพียงสองคืนได้ไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านและนายกอบตว่าบ้านหลังดังกล่าวมีผีสิงเฮี้ยนมากหลอกหลอนจนนอนไม่ได้จึงขอย้ายออก เมื่อตนทราบข่าวจึงได้ขอเข้าไปพักอาศัยแต่ปรากฏว่าถูกเล่นงานเสียย่ำแย่ นอนหลับตาไม่ได้เลยถูกแกล้งถูกอำสารพัดต้องหนีออกมาแทบไม่ทันไม่งั้นคงกลายเป็นศพเพราะขาดอากาศหายใจเจอมากับตัวเองเช่นนี้รู้สึกหวาดผวาเช่นกันและคงไม่กล้าเข้าไปนอนในบ้านหลังดังกล่าวเพราะมีอิทธิฤทธิ์แรงและไม่เห็นเขาร่าง ส่วนนางสนอพองโอภาสเหยื่อบ้านผีดุรายแรกที่ต้องหนีไปสร้างกระต๊อบพักอาศัยอยู่ริมถนนสายโพทองท่าช้างรอยต่อระหว่างจังหวัดอ่างทองและจังหวัดสิงห์บุรีกล่าวว่า คืนวันแรกที่เข้าไปอยู่สังเกตว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นหลายอย่างก็ปลอบใจตัวเองว่าเราอายุมากและแปลกที่อยู่อาจทำให้ประสาทหลอนจนทำให้นอนไม่หลับก็ได้ แต่คืนที่สองเหตุการณ์เลวร้ายลงกว่าเดิมเหตุการณ์พิศวงหลอกหลอนเกิดขึ้นหลายอย่างโดยไม่รู้ตัวผู้กระทำ จึงเชื่อว่าบ้านหลังนี้เป็นที่ร้อนมีภูตผีและวิญญาณสิงสถิตดูแลด้วยความหวงแหนจึงขอย้ายออกมา นอกจากนี้นางสนอยังยืนยันว่าแม้ตนจะอายุมากแต่สติไม่ฟั่นเฟือนยังสามารถจำสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ผีสาวห่มสบายตนนี้ไม่ได้หลอกเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นกลางวันแสกๆก็เคยแสดงอิทธิฤทธิ์มาแล้ว โดยมีอยู่วันหนึ่งนายขวัญพงษ์ได้เข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนอยู่ที่บ้าน จู่ๆนายขวัญพงษ์ก็แสดงอาการส่งเสียงร้องดังลั่นดิ้นทุรนทุรายบิดตัวไปมาลักษณะคล้ายคนหายใจไม่ออกแสดงท่าทางคล้ายต่อสู้อยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็น เมื่อลุกขึ้นได้ก็วิ่งไปที่ประตูจนศีรษะชนประตูก่อนจะวิ่งออกไปนอกบ้านในทันใดนางสนอกล่าวเสียงสั่น นางสนอกล่าวต่อว่าบ้านหลังดังกล่าวมีความสวยงามน่าอยู่แต่เมื่อมีเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นจึงตัดสินใจย้ายไปปลูกกระต๊อบอยู่ริมถนนดีกว่า หากจะให้กลับไปอยู่อาศัยในบ้านหลังดังกล่าวอีกคงไม่ไป บอกตามตรงว่าหวาดกลัวจนสุขภาพจิตเสีย ขนาดตนจะยกบ้านให้นายขวัญพงษ์เขายังไม่เอาเลย เนื้อข่าวในหนังสือพิมพ์ยังรายงานต่ออีกว่าสำหรับบรรยากาศที่บ้านหลังดังกล่าวหลังตกเป็นข่าวปรากฏว่ามีประชาชนเดินทางมาดูกันตลอดทั้งวันต่างพากันจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ขณะเดียวกันสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ บรรดาเซียนหวยทั้งหลายต่างพากันมาด้อมๆมองๆเพื่อหาเลขเด็ดกันตามคาด เลยทำให้บรรยากาศที่บ้านพักผู้ด้อยโอกาสเป็นไปอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน ด้านนายสุพจน์ผมทองนายกอบต.องครักษ์กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ตนเป็นผู้ให้ข่าวแต่ลูกบ้านได้ประสบมาและเล่าเหตุการณ์ให้ฟังจนเป็นที่หวาดผวาไปตามๆกัน ดังนั้นจึงต้องหาทางช่วยเหลือและบ้านหลังดังกล่าวคงไม่ทุบทิ้งเนื่องจากใช้งบประมาณเกือบแสนบาทในการก่อสร้าง คงต้องปรึกษาหารือเพื่อหาหนทางแก้ไข ในเบื้องต้นคงต้องจัดทำบุญไปตามประเพณีเพราะไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรทั้งนี้ก็เพื่อความสบายใจ ทั้งหมดนี้เป็นรายงานข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับความเฮี้ยนของบ้านกระตุกขวัญแห่งตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง หลังรับทราบข้อมูลทางหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับความเฮี้ยนของวิญญาณในบ้านผีสิงหลังนี้ ผู้เขียนจึงเดินทางไปค้นหาคำตอบว่าเรื่องดังกล่าวมีข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใดและปัจจุบันยังมีคนพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่อีกหรือไม่ เมื่อไปถึงผู้เขียนได้พบว่าบ้านหลังดังกล่าวตั้งอยู่ริมถนนทางเดินเข้าวัดยางมณี ข้างรั้วหลังโรงเรียนวัดยางมณีมีลักษณะเป็นบ้านก่อปูนชั้นเดียวไม่มีรั้ว หลังคากระเบื้องลอนคู่มีประตูเข้าออกทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านมีหน้าต่างทาสีฟ้าโดยรอบ ผนังด้านนอกมีข้อความเขียนว่าโครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไทยองค์ราชัน ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น ข้างบ้านผมได้พบกับสองสามีภรรยาวัยสี่สิบเศษคู่หนึ่ง ฝ่ายสามีชื่อคุณสันทนาผ่องโอภาสส่วนภรรยาคือคุณสำอางผู้ระมาดซึ่งบอกว่าเป็นผู้พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ หลังจากผมแนะนำตัวและพูดคุยด้วยครูหนึ่งจึงทราบว่า คุณสันทนาเป็นบุตรชายของนางสนอผ่องโอภาสซึ่งปรากฏในข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ว่า เป็นผู้ประสบพบเจอกับวิญญาณเฮี้ยนภายในบ้านหลังนี้นับตั้งแต่ย้ายเข้ามาพักอาศัยอยู่ใหม่ๆจนถึงขนาดทนอยู่ต่อไปไม่ไหวต้องย้ายออกไปปลูกกระท่อมอยู่ริมถนนใหญ่ในที่สุดนั่นเอง จริงครับเป็นเรื่องจริงทั้งหมดทุกวันนี้ก็ยังมีคนพบเห็นเรื่องแปลกๆอยู่บ้างแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเหมือนช่วงแรกๆแต่สำหรับตัวผมเองไม่เคยเจอกับตาตัวเองเลยสักที เป็นคำตอบของคุณสันทนาหลังถูกถามถึงเรื่องความเฮี้ยนของหญิงสาวในชุดไทยที่เคยตกเป็นข่าวดังเมื่อไม่นานมานี้ คุณสันทนาผ่องโอภาสเล่าย้อนให้ฟังว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อบต.องครักษ์มีโครงการบ้านท้องถิ่นไทยจัดสร้างเป็นบ้านพักอาศัยให้ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่และแม่ของคุณสันทนาคือคุณยายสนอผ่องโอภาสขณะนั้นอายุ เจ็ดสิบแปด ปีซึ่งสร้างเพิงอยู่หลังวัดยางมณีได้รับความช่วยเหลือให้เข้ามาพักอาศัยอยู่ ทั้งนี้เนื่องจากทางอบต.องครักษ์เห็นว่าคุณยายสนอมีฐานะยากจนเป็นผู้ชรายากไร้อยู่คนเดียวไม่มีอาชีพและรายได้ ลูกหลานแยกย้ายไปมีครอบครัวนานๆจึงจะกลับมาเยี่ยมทำให้ไม่มีคนดูแลต้องเก็บผักใกล้บ้านมาทำอาหารประทังชีวิตบางวันจะไปกินอาหารที่วัดหรือเพื่อนบ้านนำอาหารมาให้ เมื่อสร้างบ้านเสร็จเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทางอบต.ได้ทำพิธีมอบให้คุณยายสนอก่อนย้ายเข้าไปพัก แต่อยู่ได้เพียงสองคืนก็ต้องขนข้าวของกลับไปอยู่ที่เพิงพักหลังเก่าโดยให้เหตุผลว่าอยู่ไม่ได้เพราะถูกผีผู้หญิงรังควานหลอกหลอนจนไม่เป็นอันหลับอันนอนและหวาดผวาจนเกือบจะเป็นบ้า แม่แกบอกว่าวันแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่ก็เจอดีเลยขนาดตอนกลางวันมีเพื่อนบ้านไปเยี่ยมและขอนอนพักด้วยอยู่ๆก็มีอาการเหมือนถูกผีสิงส่งเสียงกรีดร้องมองตาขวางจนแม่แกอยู่ไม่ได้ต้องวิ่งหนีออกมา พอเพื่อนบ้านคนนั้นกลับมามีสติอีกครั้งก็เล่าให้ฟังว่าเห็นผู้หญิงสาวใส่ชุดไทยห่มสบายเฉียงถูกมัดติดอยู่กับเสาในบ้านใบหน้าสูบซีดมีสภาพเหมือนกำลังได้รับความทุกข์ทรมานมาก จากนั้นแกก็ไม่รู้ตัวอะไรอีกเลย พอตกตอนกลางคืนลุงขวัญแกอาสาเข้าไปนอนเป็นเพื่อนเพื่อพิสูจน์เรื่องผีก็เจอผีหลอกเขาเต็มๆอีกรายซึ่งตอนนั้นแม่แกเห็นกับตาตอนที่ลุงขวัญโดนผีหลอกมีทั้งถูกดึงขาขึ้นนั่งทับหน้าอกจนต้องพากันหนีออกจากบ้านกลางดึกและไม่กลับไปอยู่ในบ้านนั้นอีกเพราะกลัวจะช็อกตายแม่แกเลยย้ายกลับไปอยู่ที่เพิงหลังเก่า เมื่อผมถามถึงลุงขวัญคุณสันทนาได้อธิบายให้ฟังว่าหมายถึงนายขวัญพงษ์วงดิตวัยหกสิบเศษซึ่งเคยปรากฏชื่ออยู่ในเนื้อข่าวเช่นกันแต่ปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้ว ลุงขวัญแกเล่าให้ฟังว่าตอนแกบวชพระก็อยู่ในป่าช้ามาตลอดเพิ่งสึกออกมาจึงอาสาเข้าไปนอนพิสูจน์ปรากฏว่าเพียงคืนเดียวก็หนีกระเจิงออกมาแทบไม่ทันถูกผีเล่นงานมีทั้งดึงขาผีอำเหมือนมีของหนักทับหน้าอกและบีบคอจนหายใจไม่ออก ผีผู้หญิงในบ้านบอกแกว่าเขาโกรธที่ไปสร้างบ้านรุกที่ของเขาและยังเดินข้ามหัวเพราะเขาอาศัยอยู่ตรงประตูทางเข้าบ้านทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนี้ตอนกลางคืน ทุกครั้งที่ผ่านไปตอนกลางคืนจะเห็นมีคนยืนอยู่หน้าบ้านตลอดถ้าไม่ใช่ผีแล้วจะเป็นอะไร ขนาดผู้ใหญ่บ้านและครูโรงเรียนซึ่งมีบ้านพักอยู่ใกล้ๆก็ยังเคยเห็นสิ่งผิดปกติเช่นตอนกลางคืนจะเห็นแสงเรืองรองออกจากบ้านบางครั้งมีลำแสงพุ่งผ่านหลังคาขึ้นไปบ้างได้ยินเสียงคล้ายคนเดินอยู่ในบ้านจนพากันขนลุกขนพองไปตามๆกัน คนเก่าๆแถวนี้เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เดิมเป็นป่าช้าและเชิงตะกอนเผาศพมาก่อนแล้วผมเองเคยมาดูตอนเขาจะปลูกสร้างบ้านใหม่ๆก็เห็นว่าตรงนี้มีตอตะเคียนเก่าแก่อยู่สองตอ ช่างเขาไม่ได้ขุดออกกลับปลูกบ้านคร่อมทับตอตะเคียนทั้งสองตอนี้ไปเลยผมว่าวิญญาณที่มีคนพบเห็นน่าจะเป็นวิญญาณนางไม้นางตะเคียนนี่แหละ เพราะชาวบ้านที่เคยโดนผีหลอกบอกว่าเห็นผีสาวหน้าตาสวยนุ่งโจงกระเบนห่มผ้าสบายเฉียงมาปรากฏให้เห็นบ่อยๆคุณสันทนาผ่องโอภาสซึ่งพักอาศัยอยู่ในบ้านที่ร่ำลือกันว่ามีวิญญาณเฮี้ยนสิงสถิตอยู่เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟัง จากนั้นผมจึงขออนุญาตเดินสำรวจรอบๆบ้านและภายในบ้าน ซึ่งก็พบว่าบริเวณพื้นดินรอบบ้านมีก้านธูปปักอยู่หลายก้านเมื่อเข้าไปในตัวบ้านพบว่าเป็นห้องโล่งห้องน้ำอยู่ท้ายห้องที่พื้นใต้หน้าต่างด้านข้างมีแจกันใส่ดอกไม้และกระถางธูปมีขวดน้ำอาหารผลไม้เครื่องเซ่นไหว้ ที่ฝาผนังอีกด้านมีกระจกแขวนอยู่พร้อมทั้งแป้งน้ำหอมและหวีมีกลิ่นธูปจางๆในห้อง ตรงมุมหนึ่งของบ้านมีร่างหญิงชรานอนอยู่เมื่อสอบถามจึงรู้ว่าหญิงชราท่านนี้คือคุณยายสนอผ่องโอภาส แต่เป็นที่น่าเสียดายที่คุณยายสนอกำลังนอนป่วยอยู่ผู้เขียนจึงไม่มีโอกาสได้พูดคุยสอบถามถึงเหตุการณ์ชวนสะพรึงขวัญที่ท่านเคยประสบพบเจอมา สำหรับสาเหตุการย้ายกลับเข้ามาอยู่ในบ้านผีดุหลังนี้อีกครั้งของครอบครัวผ่องโอภาสนั้น คุณสันทนาได้เล่าให้ฟังว่าหลังเกิดปรากฏการณ์ทางวิญญาณจนตกเป็นข่าวดังเมื่อครั้งสร้างบ้านเสร็จใหม่ๆแล้วทางอบต.องครักษ์ได้ทำพิธีตั้งศาลเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณในบ้านให้มาสถิตจากนั้นเหตุการณ์ชวนสะพรึงขวัญต่างๆก็ค่อยๆทุเลาเบาบางลง ขณะเดียวกันทางอบต.ได้แจ้งมายังครอบครัวของคุณยายสนอว่าหากไม่ย้ายกลับเข้าไปอยู่ก็จะให้ผู้ยากไร้รายอื่นเข้าไปอาศัยอยู่แทน ครอบครัวคุณสันทนาพร้อมกับแม่รู้สึกเสียดายโอกาสจึงตัดสินใจย้ายกลับเข้ามาพักอาศัยอยู่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเห็นว่าได้ทำพิธีตั้งศาลให้แล้วคงไม่ถูกรบกวนจากวิญญาณหญิงสาวในชุดไทยห่มสบายเฉียงอีก อย่างที่เห็นนี่แหละครับว่าครอบครัวผมเป็นคนยากจนไม่มีปัญญาจะไปเช่าบ้านเขาอยู่ก็เลยต้องตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ถึงแม้ว่าพวกเราจะรู้สึกหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแต่การต้องไปอาศัยนอนอยู่ข้างถนนมันน่ากลัวกว่าอยู่กับผียังดีกว่าไม่มีที่ซุกหัวนอนครับ เป็นคำกล่าวของคุณสันทนาผ่องโอภาสผู้ที่เลือกจะอาศัยอยู่ร่วมกับวิญญาณในบ้านผีดุด้วยเหตุเพราะไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า ปัจจุบันครอบครัวคุณสันทนาผ่องโอภาสซึ่งประกอบด้วยสี่ชีวิตคือ คุณสันทนาผ่องโอภาสคุณสำอางภูรมาศผู้เป็นภรรยาคุณยายสนอผ่องโอภาสมารดาและหลานสาววัยแปดขวบอีกหนึ่งคนยังคงพักอาศัยอยู่ในบ้านผีสิงหลังนี้ท่ามกลางปรากฏการณ์ทางวิญญาณที่ยังคงเกิดขึ้นในบางครั้ง เช่นคืนหนึ่งขณะที่คุณสำอางกำลังเตรียมตัวจะออกไปตลาดเพื่อไปขายพวงมาลัยตามปกติ เมื่อออกมาจากบ้านก็พบเงาดำทะมึนลักษณะคล้ายผู้หญิงสองร่างกำลังนั่งอยู่ใกล้กับศาล หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินวนเวียนอยู่รอบๆบริเวณที่ตั้งศาล บางครั้งขณะนอนเคลิ้มจะหลับอยู่ในตอนกลางดึกก็เห็นร่างหญิงสาวในชุดไทยห่มผ้าสบายเฉียงมานั่งสงบนิ่งอยู่นอกมุ้ง และหลายครั้งสมาชิกในครอบครัวก็เห็นเงาดำวูบวาบพร่าเลือนวนเวียนอยู่ภายในบริเวณบ้าน ครอบครัวผ่องโอภาสดำรงชีวิตอยู่โดยประกอบอาชีพร้อยพวงมาลัยขายเลี้ยงชีพไปวันๆและหากวันไหนที่พอจะมีกำลังรายได้มากพอพวกเขาก็จะซื้อเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมาถวายที่ศาลเพื่อสักการะแด่ดวงวิญญาณที่ยังคงสถิตอยู่ตามความเชื่อ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวนี้ถือปฏิบัติมาโดยตลอดเพื่อให้การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับดวงวิญญาณณบริเวณบ้านหลังนี้เป็นไปด้วยความสงบราบรื่นภายใต้กรอบความคิดที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นั่นเอง และนั่นก็คือเรื่องราวของบ้านสยองวิญญาณเฮี้ยนที่เขียนโดยปางบันจากหนังสือเฮี้ยนหน้าหนึ่งที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับ จริงไม่จริงประการใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาหรือวิจารณญาณของแต่ละบุคคลอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน DoYang ด้วยนะครับหรือหากท่านมีเรื่องราวตำนานอื่นๆที่อยากฟังหรือมีข้อแนะนำติชมประการใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานจะนำทุกคำติชมไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีที่สุด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ